เสียงครวญครืนเป็นเสียงฟ้าร้อง ดวงตาข้างซ้ายหลุดลอยไปเป็นพระอาทิตย์ ข้างขวาเป็นพระจันทร์ ผมเผ้าหนวดเคราฟุ้งกระจายขึ้นไปเป็นดวงดาว เนื้อหนังมังสาเปื่อยยุ่ยลงเป็นเรือกนาไร่สวน เลือดรินไหลเป็นสายน้ำคูคลอง ฟ้าดินจักรวาลกำเนิดเสร็จ
เทคนิคการจัดแสดงที่นี่จำลองเอาไว้เพียงเท่านี้เราไม่ได้ตัดคอราชบุตรเขยให้ชมกันนะคะเพื่อเป็นการไม่หวาดเสียวจนเกินไปค่ะรูปแบบที่ต้องการแล้วจะนำไปเผาก่อนหนึ่งครั้งแล้วนำมาเขียนด้วยสีที่มีส่วนผสมของทองแดงหรือว่าโคบอลต์ค่ะ ส่วนในตู้ที่สองนี้นะคะ
ราชวงศ์สุเป็นยุคที่ข้าพร่องตั้งแต่สมัย